สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่พรรณีมาเบิงแม่รัศมีเฮ็ดขนมถั่วแปบจ้า มื้อนี้ถั่วแปบ เมื่อวานนี้ข้าวต้มผัดข้าวต้มเค็ม
ปุ้ย
นี่ค่ะ
อันโลกน้ำยุงลายส่งปุ้ยคือเก่า หรือสิส่งจั่งใด ส่งให้ปุ้ยเนาะ
ค่ะ ถึง อสม. ค่ะ เว้าเรื่องลูกน้ำยุงลายพัฒนา
จ้ะ จ้ะ
บ้านเมียงค่ะ ย้านไข้เลือดออก เทิงเฮ็ดขนมเนาะค่ะเนาะ โอ้ เฮ็ดแบบนี้ นี่ค่ะพี่น้อง
เฮ็ดตัวใหญ่ได้ยังไง
<coughs> เอาถั่วไปทางใน
จ้ะ แล้วก็คลุกข้างนอก
นั่นค่ะ เอาถั่วไว้ข้างใน แล้วก็ทุบคลุกข้างนอก นี่ค่ะพี่น้อง นั่น ดีดี
แป้งบางๆ จั่งได้หลาย แป้งมันอยากหนาได้นั่นเลย พี่แป้ง
ถ้าแป้งบางมันติแตกแล้ว ทีนี้มันก็เฮ็ดบ่นั่นได้
นั่นนะ แม่รัศมีเจ้าของสูตรอะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง อ๋อ บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ล่ะ มีแต่ซื้อเพิ่นกินแต่ก่อนก็ได้ เพิ่งมาเห็นวิธีเฮ็ด
ส่งเขากันนะ
นี่ค่ะ
เฮ็ดแล้วเลยได้ไปหาซื้อไอ้งา
เอางา งามาคั่วแล้วก็โรยเนาะ น้ำตาลนำอีกบ่แม่นหรือจั่งใด น้ำตาล คลุกน้ำตาลอีก หลายขั้นหลายตอนค่ะ ถั่วแปบอะพี่น้อง
เนี่ย ถ้าบางมันสิแตกเวลาเขาไปต้มไปนึ่งแล้วมันสิ แตกออกจากกันมันสิเละ
จ้า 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 นี่ละจ้ะ ดูค่ะ แม่รัศมีนี่เก่งหลายอย่างค่ะ เก่งหลายอย่าง มีสูตรเฮ็ดขนมข้าวต้ม สมกับเป็นแม่ค้าขนมค่ะพี่น้อง ลองดู คลิปนี้สิเป็นคลิปเดียวจบเลยนะคะเนี่ย
ลืมเอาปั้นใบเตยมาคั่น
จะเอาใบเตยมาใส่ติ
มันไอ้
จ้างท้อ บ่เป็นหยังดอก
เขียว
มีดอกอัญชันนำเนาะ สีม่วง สีนะเนาะ สีม่วง สีเขียว
ดอกอัญชันอยู่บ้านก็หลายหลาย มันดับหมด
นี่ค่ะ อันนี้นึ่งสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ นึ่งสุกแล้ว
มันดี
นึ่งแล้วคลุก เอาเกลือคลุกมันจั่งสิมัน ถ้าบ่คลุกเกลือมันบ่มัน ต้มเกลือ คลุกเกลือ โรยเกลือ แล้วมันสิออกมันๆ จั่งแซ่บ
นี่ค่ะพี่น้อง แป้งนี่เป็นแป้งหยังค่ะ แป้งข้าวเหนียวติ แป้งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว เอาแป้งมันผสมนิดนึง
อ๋อ แป้งมันผสมนิดนึง
แป้งมันผ
เพื่อเวลาสุกแล้วให้มันได้เหนียวเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าข้าวเหนียวนี่ก็เหนียวอยู่เด้ล่ะ แป้งข้าวเหนียว
เหนียว ถ้าบางมันจะเป็นอย่าง เวลาเขาไปนึ่งไป
มันสิแตกออกจากกันแม่นบ่
แตกออกจากกัน
นั่น แม่รัศมี แม่รัศมีเพิ่นมีความรู้ค่ะ อันนี้ขั้นตอนอันนี้มันสิมีแค่นี้ เวลานั้นเฮาจั่งสิคลุกถั่ว
จ้ะ ก็สุกแล้วจั่งคลุกถั่ว
สุกแล้วก็เอาคลุกถั่ว น้ำตาล
น้ำตาลต่างหาก
เตน้ำตาลเอาเทใส่ต่างหาก
ใช่ใส่ถุงไปค่ะ
งาเด้
งาคลุกกับอันน้ำตาลเลย
โอ้ เอางาใส่กันกับน้ำตาล คั่วงาเนาะค่ะเนาะ
คั่วงาแล้วก็คลุกใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ถุงไปต่างหาก
อ๋อ เอาใส่ถุงไปแนบต่างหาก เวลาเพิ่นซื้อไปเพิ่นสิกินเพิ่นจั่งค่อยเทใส่
ใช่
โอ้
ถ้าเฮา
ประมาณนั้น
ใส่ไปโลดแล้วมันแฉะ มันกินบ่ได้
แม่น เออ แม่น แม่น เคยเห็นแต่เพิ่นนั่นใส่ถุงไปต่างหาก เฮ็ดถุงเท่าใดน่ะแม่มี
ใส่กล่อง กล่องละ 20 บาท
โอ้ ใส่กล่อง กล่องละ 20 บาท ใส่จักลูกจ้ะ
ก็ประมาณแปดลูก
ได้หลายอยู่ด้วยน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ต้องเอา
อีกอันหนึ่งค่อยสิพอแปด ค่อยสิได้พอกล่อง โอ้ แม่รัศมีเพิ่นมีความรู้หลายอย่างค่ะ พี่น้องค่ะ
มันจั่งบ่ติด
นี่ค่ะ ต้องใช้แป้งโรย
ที่ลวกก็ได้ ที่นึ่งก็ได้
นี่แหละค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะค่ะเนาะ ก็คือง่าย คันเฮ็ดบ่เป็นค่ะ
นี่ค่ะ อันเฮ็ดไปตามภาษาเจ้าของดอกเนาะ ซื้อเพิ่นกิน แล้วก็มานั่งเฮ็ดมา
ผู้พับรับจำติ จั่งเพิ่นว่าหั่นติ
แม่น <laughs> อัน
แต่ก็สามารถเฮ็ดได้ ถ้าเป็นแม่พรรณีนี่เฮ็ดบ่ได้จ้ะ เฮ็ดบ่เป็นเลย เพราะว่ามันบ่มีข้อมูล บ่มีพื้นฐานการเฮ็ดขนมมาก่อนค่ะ มีแต่เฮ็ดธรรมดา บวดกล้วย บวดอิหยังไปจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าขนมแบบนี้เฮ็ดบ่เป็นค่ะ เป็นประเภทว่าเม็ดขนุน ฝอยทอง สังขยา อิหยังจั่งซี้ เฮ็ดเป็นแม่นบ่
คันมีไอ้แป้งก็พอเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปเรียนดอก คือ
หาก
ว่าเคยเห็นเพิ่นเฮ็ด เคยเห็นเพิ่นเฮ็ด ตั้งแต่ไปเฮ็ดงานอยู่ไอ้นั่นพุ้น
ค่ะ
เพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นอันให้ซอย เพิ่นให้ไปซอยตีไข่
ไข่แดงเพิ่นเอาแต่ไข่แดงแม่นบ่
เอาแต่ไข่แดง แป้งพวกทองหยิบทองหยอดนี่ก็เอาอัน
แต่ว่าหวานคักเนาะ ขนมไทยหมู่เนี่ยเนาะ หวานคัก
หวาน บ่หวานจั่งใด มีแต่ได้น้ำตาลนี่
เออ เป็นซ่าน้ำตาลเลยน่ะนะ
ก็น้ำตาลทราย ไอ้เชื่อมเป็นหม้อๆ เนาะ ก็จักกิโล เป็นไอ้
หวานคัก เป็นเม็ดขนุน เป็นทองหยิบทองหยอดเนี่ย โอ้ย
เขาต้มใส่อันน้ำเชื่อมไหม มันบ่หวานที่ว่าไปใส่
หวานคักค่ะพี่น้อง อันนี้เฮากินภาคขนม อันนั้นเป็นขนมภาคกลางเนาะค่ะ เป็นขนมไทยของภาคกลาง แต่ว่านี่เป็นขนมไทยของภาคอีสานกะ เฮากะพอเฮ็ด พอหวาน พอรู้ พอแซ่บเนี่ยค่ะ บ่ถึงกับหวานจัด บางคนเพิ่นก็บ่กินหวานเด้ค่ะ ทางภาคอีสานนี่ ถ้าว่าหวานหลายเพิ่นก็บ่ค่อยกิน เป็นตำส้มตำหยังจั่งซี้ บางคนเพิ่นก็บ่มักใส่น้ำตาล ค่ะพี่น้อง ได้วิธี ได้รู้วิธีการทำขนมถั่วแปบ
ลวก พอเขาต้มน้ำลวก มันลวกแล้วเขาตักขึ้นมา ค่ะ ล้างน้ำเย็น
ขอจบคลิปขนมถั่วแปบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ